สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาทำรีวิวตัวนี้กันครับ Gear C 301นะครับ ก็เป็นตัว M4A1 นั่นเองนะครับ ก็เอามาทำปรับแต่ง modify ให้แม่นยำแล้วก็แต่งแรงนะแต่งทนนะครับ แต่งทนแต่งแรงแต่งแม่นยำในเซตตัวนี้เลยนะครับ Gear C 301ตัวนี้นะครับ เราได้รับออเดอร์มา แต่ปกติทั่วไปก็คือปืนแต่งแรงที่เพื่อนๆได้ชมรีวิวของทางที่ร้านนะครับ ที่เป็นตัวอย่างคลิปวิดีโอแต่งแรงเนี่ย เราใช้เป็นท่อ military นะครับ ท่อ military 363 แต่วันนี้ ออเดอร์ก็คือ ให้แต่งแม่นยำจริงๆ military ก็โอเคนะ แต่คุณลูกค้าอยากได้แม่นยำกว่าเดิมหมายว่ากลุ่มกระสุนที่ยิงแล้วค่อนข้างดีกว่าท่อ military เราก็จะมีท่อแนะนำเป็นตัวเอท Airsoft นอกจากที่เราจะใช้ Prometheus ที่เป็นของญี่ปุ่นแล้วราคามันสูงใช่ไหมครับ วันนี้เรามีอีกตัวหนึ่งที่เรามานำเสนอก็เป็นท่อของ 8 Airsoft ขนาดก็จะเป็น 6.02 แล้วปกติเราใช้ military ก็เป็น 6.03 นะครับ วันนี้เราใช้เป็น 6.02 แล้วก็ นอกจากที่เป็นเพิ่มความแม่นยำของตัวนี้แล้วเราก็ใช้ตัว ยางฮอปเป็น PDI นะครับ PDI ของญี่ปุ่นนะครับ คู่กับตัวท่อ 8 Airsoft ตัวนี้นะครับ ภายในนะครับ ภายในทางร้านเรา modify เป็นสปริงเบอร์ 160 girder แท้นะครับ แล้วก็ลูกสูบวันนี้เราใช้เป็น SS นะครับ SS ตัว 15 ฟันนะครับ ตัวแต่ง ตัวนี้มันเป็นตัวแต่งแรงก็ได้แต่ง speed ก็ดีนะฮะ เฟืองสำหรับ ปรับแต่งนะครับ แต่งแรงนอกจากสปริงมันเป็นเบอร์แข็งเนาะ ผมก็ใช้เป็นเฟืองขนาด 16:1 นะครับ เป็นเฟือง CNC ตัวนี้เป็นของ Military นะครับแพ็กเกจตัวใหม่นะครับ เฟือง CNC อย่างดีนะครับ ติด derailleur เข้าไปนะครับ ติด derailleur ที่เข้าไปที่ตัวเฟืองแล้วเรียง shim ให้กับตัวเฟืองใหม่นะครับ กระบอกสูบนะครับ เราเปลี่ยนเป็นกระบอกสูบสแตนเลสแบบเต็มนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระบอกสูบเดิมนะครับ กระบอกแบบหยดน้ำเราคืนคุณลูกค้านะครับ มีการเปลี่ยนบูชนะครับ เป็นบูชจากบูช แบริ่งแล้วผมเปลี่ยนเป็นบูช GNP นะครับ บูชเหล็กนะฮะ แล้วก็มีติดตั้งเป็นตัว phase to phase เจด้า slim ให้นะครับ เปลี่ยนสายไฟเป็น AWG 18 ตัวใหม่นะ ติดปลั๊กดินให้อีกหนึ่งคู่นะครับ เพื่อกระแสที่ไหลดีขึ้นนะครับ มอเตอร์วันนี้เราใช้เป็นมอเตอร์ SSS นะครับ นี่เป็นมอเตอร์เดิมเราคืนคุณลูกค้านะครับ มอเตอร์ SS ก็เป็นตัวดำตูดชมพูนะครับ รอบก็จะเท่ากับ มอเตอร์ M140 แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ 24,600 มิลลิแอมป์ตัวนี้ก็ไฟก็อาจจะชาร์จได้ประมาณสักนิดนึงนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าต้องไปชาร์จเพิ่มอีกเองอีกนะครับ แต่จริงๆต้องมีชุดชาร์จ balance cell กับตัวแบตเตอรี่อีกหนึ่งชุดนะครับ แต่พอดีพี่อดุลเจ้าของปืนท่านนี้ มีตัวชาร์จแล้ว เราก็เลยไม่ได้ใส่ตัว ชาร์จเข้ามาในชุดราคาเซ็ตตัวนี้ด้วยนะครับส่วนลูกกระสุนที่ผมเตรียมไว้ให้วันนี้ผมใช้เป็น 0.25 นะครับเพราะว่าเราตัวปืนเราแต่งแรงแล้วก็แม่นยำนะครับยิงระยะไกลนะฮะ ก็ใช้ลูกกระสุนที่ 0.25 ที่ขยับกลุ่มกระสุนขึ้นมาดีขึ้นมานะครับกลุ่มกระสุนก็จะได้ไม่ แม่นยำแล้วมันจะได้ไม่แตกปลายในระยะไกลๆนะ ทีนี้ไฮไลท์ของตัวนี้อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกคือท่อเอทซอฟกับตัวยาง hop เนี่ย ตัว ตรงนี้ต้องกล่าวเนี่ย ตัว M4A1 นะครับเวอร์ชัน2019 ตัวใหม่เนี่ยเรือน hop จะเป็นเรือน hop แบบโพวินสีน้ำเงินใช่ไหมครับสีฟ้าตัวนี้ที่เพื่อนเห็นตรงนี้นะครับ วิธีการปรับก็อย่างที่บอกถ้าเราปรับลงข้างล่างนะครับตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะฮะเราม้วนลงข้างล่างอย่างนี้ลูกมันก็จะเหินถ้าเกิดเราคลายลูกมันก็จะมุดลงคือเวลายิงมันจะอย่างนี้นะครับกับยิงไปแล้วสปินอย่างนี้นะครับก็ลองปรับจากตรงนี้วิธีการก็คือหมุนเอานะครับหมุนแล้วยิงปรับดู นะครับยิ่งลูกที่มีขนาดน้ำหนักสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างปกติเนี่ยผมใช้เป็น 0.20 ใช่ไหมครับ อย่างลูก 0.20 ก็อาจจะปรับดีแล้วแต่ว่าพอเราเปลี่ยนเป็นลูก 0.25 จากที่เราปรับในระยะตรงๆดีแล้วใช่ไหมครับพอเป็น 0.25 เพื่อนๆลองสังเกตดูระยะมันจะมุดนะครับหมายว่ายิงไปแล้วลูกมันหนักมันก็จะตกไวหน่อยเราก็อาจจะต้องมีการปรับ hop up ขึ้นอีกนะครับเพื่อให้กลุ่มกระสุนมันดีขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้นะ ตัว เรือน hop ตัวนี้นะครับที่ติดมาจากโรงงานถามว่าโอเคไหมโอเคในชุดระดับชุดลมของเขานะครับแต่พอ ที่ผมเคยเจอนะครับก็คือใส่ท่อมิทารี่แล้วก็ยาง hop SRC อ่ะมันมักจะไม่ได้องศามันมักจะไม่กินเรือน hop กัน เจอเป็นบางตัวนะครับบางตัวก็ทำแล้วก็โอเค แต่ยาง hop ที่กินกับตัวเรือน hop ตัวนี้นะครับยาง hop ที่กินหมายความว่ายาง hop ที่ประกอบแล้วได้องศาแล้วก็ งานค่อนข้างดีปรับ hop ค่อนข้างแจ่มก็จะเป็นตัวมิไอ ตัวนี้นะครับ คู่กับเรือน hop ตัว โพวินตัวนี้นะครับก็เป็นยาง hop PDI เนี่ยตัวนี้จะค่อนข้าง work นะครับทีมช่างที่ร้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเราประกอบยาง hop PDI แล้ว กลุ่มกระสุนมันโอเคกว่าตัวยาง hop SRC ไม่ได้ว่า SRC ไม่ดีนะครับแต่เป็นถ้าเป็นเรือน hop แบบเรือน hop เหล็กแบบเดิมใช่ไหมครับเรือน hop โลหะแบบเดิมหรือเรือน hop แบบตัวปรับเขี้ยวเหมือนเดิมเนี่ยค่อนข้างโอเคนะมันอยู่ที่คนเซ็ตกันเนาะแต่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์บอกกันว่าไอ้ตัวเนี้ยมันชอบกินยาง hop ของ PDI โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาวัด ความยาวแล้วก็น้ำหนักกันนะครับตัวปืนนะครับตัวปืน เดิมๆเนี่ยจากโรงงานมาเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะเพื่อนๆกล้องมาใกล้ๆเลยครับ ก่อนที่อันนี้มันเป็นปืนคลิปแต่งปืนเนาะแต่ว่าเราก็มาวัดขนาดให้ดูด้วยนะครับ ความยาวมันอยู่ที่77เซนนะครับตัวนี้นะฮะความยาวปืนถ้าเกิดผมสไลด์ท้ายออกสุดนะครับ สุดเลย 85 เซนครับเพื่อน ท่อที่เราใช้เป็นท่อขนาด407นะครับจะอยู่ที่ปลอกลดแสงนี่พอดีเลยถ้า363ก็อยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับจริงๆท่อ407กับ363ให้ผลไม่ต่างนะครับเวลายิงจากที่ผม test ดูนะครับแต่แล้วแต่คุณลูกค้า request หรือว่าขอมาเราก็ต้องจัดให้ตามออเดอร์นะครับ ความยาวไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูขนาดน้ำหนักกันบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปวัดความแรงนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูน้ำหนักนะครับ ตัวปืนนะครับเป็น body โลหะนะครับ ENC 301 นี้เป็น body โลหะนะครับ
2 กิโลครึ่งครับ
2 กิโลครึ่งนะครับ ถ้าใส่ magazine นะครับคุณบอส
2 กิโล 7 ขีดครับ
2 กิโล 7 ขีด 2 กิโล 7 ขีด โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมลูกกระสุนก่อน แต่ลูกกระสุนที่เราจะใช้วันนี้นะครับ ลูกบีบีกันขนาด6 มิลนั่นเองนะครับ เม็ดสีขาวๆอย่างนี้นะครับลูกบีบีกัน6 มิลนะครับบีบีกันก็คือลูกเม็ดพลาสติก หน้าซองก็จะเขียนว่า 5.59 มิลลิเมตรนะครับ ลูกกระสุนที่ใช้เป็นขนาดตัวนี้นะครับ 0.20 กรัมนะครับเป็นลูกกระสุนมาตรฐานนะครับ1 magazine นี่ก็จะบรรจุได้อยู่300 นัดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เกาที่ตูดนะครับเกาที่ตูด เกาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันดังแก๊กก็คือเต็มนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ แบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่24 1,600 มิลลิแอมนะครับตัวนี้แบตแท้ Firefox ใส่ประกับหน้าดึง delta link ตรงนี้นะครับแล้วเปิดฝาประกับออก นะครับ เอาปลั๊กอินมาเสียบขั้วแบตเข้าไป นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจัดสเปคก่อนของแบตเตอรี่เราเอาสายลงไปข้างๆได้เลยนะครับลงไปข้างๆแล้วก็งับนะครับ ปิดไว้ โอเคนะครับเรียบร้อยนะฮะ พอเข้า safe แล้วมันจะ เป็นปืน M4A1 เวอร์ชัน2019นะครับโบนี้เปิดดีดกลับโดยการกดตัวนี้นะครับ โอเคนะครับปิดฝา เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูความแรงกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมด safe นะครับ ผมขออนุญาตเกาก่อน เกาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเวลาจะเล่นนะฮะ เราปั่นอย่างนี้อยู่ประมาณสัก 2-3 รอบแบบตึงๆมือเลยนะครับตึงๆมือเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูความแรงกันนะครับ เนื่องจากตอนนี้เป็นปืนแต่งแรงนะครับไม่ได้ลงสนามต้องขอออกตัวก่อนนะครับคุณลูกค้าเล่นอยู่ที่บ้านนะครับ ยิงอยู่ในสวน ดู auto แป๊บนึงนะครับ เครื่องวัดมันไม่ขึ้นนะครับเรื่องอะไรขออนุญาตปิดแล้วเปิดใหม่ ขอ reset แป๊บโอเค ปั้ง ความแรงไปที่ครับ537นะครับ เครื่องวัดมันให้เย็นลวนแล้วนะฮะนี่ โอเคความแรงมานะครับเพื่อนๆ สปริงบน160นะครับความแรงก็550 559นะครับตัวนี้ความแรง559นะครับ559ขอดู auto บ้างนะครับ auto ก็จะอยู่ที่ rate ก็16บอลนะครับ547ก็อยู่ที่550โดยเฉลี่ยมัน540บวกอยู่แล้วสปริงเบอร์นี้นะครับ สปริงเบอร์นี้540บวกก็ประมาณ550ถึง540ถึง550นะครับความแรง เนื่องจากเป็นปืนที่แต่งแรงนะครับเวลายิงเนี่ย ขอให้คนที่แต่งปืนแรงแบบนี้ยิงเป็นชุดนะครับยิงเป็นชุดความหมายก็คือแบบ ยิงเป็นนับในใจ1 2 3อย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยนะครับ นี่แล้วก็ปล่อยนะครับยิงเป็นชุดยิงปล่อยไกลปล่อยไกลถ้าเป็น auto เนี่ย ยิงหนักหนักมากๆนะครับ ลูกสูบผมบอกขออนุญาตออกตัวก่อนนะลูกสูบอาจจะรูดได้เพราะว่าสปริงมันแข็งมากนะครับตัวลูกสูบอาจจะรับไม่ไหวแต่ถ้ายิงเป็นชุดเนี่ยมันยังมีโอกาสจังหวะให้เขาได้พักหรือว่าคลายตัวบ้างนะครับ ถ้าเป็น semi ยิงไปเถอะครับไม่มีปัญหาปรับ semi ยิงได้เรื่อยๆเลย นะฮะโอเคนะครับเวลาเข้า safe มันจะมีเสียงดัง อันนี้เป็นการ ตัวที่เป็นเพจปลดสปริงออกนะครับกลายเป็นว่าตัวสปริงถูกคลายออกทำให้ตัวความแรงไม่ลดระดับลงในระยะยาวถือว่าทำมาค่อนข้างดีนะครับในเวอร์ชัน2019 นี้นะ ตัวปืนนะครับเดี๋ยวเรามายิงดูกลุ่มกระสุนกันนะฮะเดี๋ยวผมพาไปตรงนี้เนี่ย ตรงข้างหลังร้านเอง ตรงนี้ก็ได้ครับกล้อง พอดีอันนี้ยังเป็น เวลาก็ ดึกแล้วนะครับจะมีเสาเหล็กอยู่ตรงนั้น นะครับ ฮะยิงนัดแรกก็แม่นเลยทีนี้ อันนี้เป็นท่อ 8 Airsoft 6.02 นะครับเดี๋ยวดู auto นะครับดูกลุ่มกระสุนนะฮะ โอเคนะฮะ มันแบบอ่อนๆเลยคุณบอส แบตอ่อน แบตอ่อนเดี๋ยวน้องนัทนะฮะ น้องนัทหยิบแบตเตอรี่ให้พี่หน่อย แบตเตอรี่ที่อยู่บนโต๊ะนะครับ อันนี้แบตเตอรี่อ่อนนะครับขออนุญาตเอาไปชาร์จก่อน แบตก้อนใหญ่มาเนาะ โอเคนี่ อันนี้แบตเอาไปชาร์จก่อนนะฮะเอาไปชาร์จก่อน เมื่อกี้ในกล้องเห็นกลุ่มกระสุนแล้วคุณบอสค่อนข้างดีเนาะ ไปดีอยู่ใช่ไหมฮะ โอเคครับผม คลายสปริง ก็ถือว่า ผม มายิงเทสกลุ่มกระสุนแล้วก็ส่งงานไปในตัวเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่เราปรับแต่งปืนนะครับแล้วมีคนถามว่า จริงๆมีคอมเมนต์จากน้องๆนะครับหนูๆที่ติดตามช่อง YouTube บอกว่าพี่แต่งแรงก็แต่งแล้วแล้วก็ ความแรงก็วัดให้ดูแล้วแต่ว่า <laughs> ยิงให้ดูหน่อยได้ไหมนะครับบางทีกลางวันที่ผมทำรีวิวมันก็อาจจะไม่มีพื้นที่ในการยิงนะครับตรงด้านหลังร้านนี่มันเป็นพื้นที่ของเราครับเป็นคาแคร์เป็น ตอนนั้นมันเป็นเสาสำหรับ กันนะครับวัดระยะของรถก็เลยยืมยิงก่อน <laughs> ยิงที่เสาเหล็กนะครับเสาเหล็ก2 นิ้วแต่ก็ถือว่ากลุ่มกระสุนในระยะนี้อยู่ประมาณ20 เมตรถือว่าเยี่ยมนะครับก็ปืนแรงขนาดนี้ก็ยิงกลุ่มกระสุนขนาดนี้ก็ถือว่าแจ่มแจ๋วแล้วนะครับเพราะท่อนี่ก็ถือว่า เป็น airsoft ทำมาค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีอะไรดีมานำเสนอเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จก่อนนะครับสำหรับปืนตัวนี้ก็คงจะส่งให้คุณลูกค้าพรุ่งนี้ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีมานำเสนอก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์อย่างที่บอกครับ Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญก็ติดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันนะครับจะได้เห็นคลิปวิดีโอดีๆที่เราทำให้เพื่อนๆชมต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ